รถเข้าใหม่นะครับคุณผู้ชมมาแล้วกับ Toyota Revo 2.4 นะครับเป็นตัวมิดนะปี 2021 คุณผู้ชมนะครับโฉมหน้าหมูป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสีขาวนะฮะอย่างสวยคุณผู้ชม4ประตูเกียร์ Auto นะฮะตัวยกสูง Prerunner ด้วยนะครับคันนี้ 599,000 คุณผู้ชมนะครับใครอยากได้นะฮะราคาดีแบบนี้ตามผมไปดูต่อรายละเอียดในคลิปเต็มสภาพจะสวยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมใครชอบสนใจฝากดูให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พ่อผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับวันนี้พามาดูกระบะโฉมหน้าหล่อเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมเป็นหน้าหมูป่านะครับกระบะ Prerunner ยกสูง4ประตูเกียร์ Auto คุณผู้ชมนะครับขับไปไหนยังไงก็หล่อนะฮะคันนี้ช่วงล่างแน่นๆนะครับผมไม่ใช่รถที่ขับดีที่สุดแต่เป็นรถที่ทนที่สุดแล้วกันก็ว่าง่ายๆเลยคุณผู้ชมนะครับใครหาอึดถึกทนอะไรหาง่ายนะครับไม่จุกจิกไม่งอแงผมแนะนำเป็นรีโวนะ จบสุดคุณผู้ชมนะครับค่ายอื่นเนี่ยไม่รู้จบยังไงนะแต่รีโวจบแน่นอนนะครับผมคันนี้ออกห้างป้ายแดงกำเงินไว้เลย 900,000 เกือบล้านแต่พอเป็นมือ2เหลือเพียงแค่ 599,000 บาทลดไปแล้วกว่า 30-40% คุณผู้ชมนะครับคุ้มแน่นอนใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์นะครับผมติดต่อหาผมได้เลยปกติเนี่ยตามท้องตลาดคันนี้เขาขายกันอยู่ 600,000 กว่านะครับแต่วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นนะฮะเหลือเพียงแค่ 599,000 นะครับภาษีพรบต่อให้ครบเลยนะฮะคันนี้นะราคาดีแบบนี้ 599,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะครับ เลขไมล์อาจจะโดดหน่อยเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับส่วนใหญ่รถหน่วยงานปลดระวางเนี่ยก็จะไมล์เยอะนิดนึงอันนี้คือข้อเสียของเขานะครับไมล์ 190,000 โลแต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะครับผมก็แนะนำว่าจัดได้เพราะจริงๆรถรีโวเนี่ยเขาแนะนำใช้กันเป็นล้านๆโลคุณผู้ชมไม่มีจุกจิกงอแงอยู่แล้วนะครับ ถึงตอนนั้นนะฮะเราอาจจะขายไปเอารุ่นอื่นนะครับก็ไม่มีปัญหาเพราะราคาไม่ค่อยตกคุณผู้ชมโตโยต้าเป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะได้อะไรไปบ้างนะคุณผู้ชมทะเบียน 2392 กรุงเทพมหานครนะครับตัวนี้ 2.4 ตัวมิดนะครับ Prerunner ปี 2021 เกียร์ Auto นะครับได้หน้าหมูป่าไม่พอนะฮะเป็นเขี้ยวไฟโปรเจคเตอร์หรือว่าเป็นเขี้ยวหมูป่าสีดำ piano black แบบนี้อีกไฟตัดหมอกมีอีกนะครับ Daytime Running Light นะฮะสว่างสดใสโคมไฟเดิมแท้ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะกระจังด้านหน้าสีเทาตัดสีดำด้านคุณผู้ชม เลขทะเบียน 2392คุณผู้ชมกรุงเทพมหานครนะครับ สวยมากนะฮะ สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับรอยต่อตัวรถแน่สนิทกัน นี่คุณผู้ชมนะครับฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆเดิมๆนี่ บางๆคุณผู้ชมนี่สันเหลี่ยมตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะฮะไม่มีถอดไม่มีแกะแล้วไมล์เดิมไมล์แท้เช็คได้เลยประวัติศูนย์รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเล่มไม่ชำรุดสูญหายคุณผู้ชมอันนี้คือรถที่ทอโต้คัดเกรดมานะครับตัวซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยก็บ่งบอกทุกอย่างแล้วคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยของการถอดการอะไรเลยเนี่ยแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับตัวล้อแม็กนะครับตัว Mid จะได้เป็นแม็กขอบ18ถ้าเป็นตัว Entry จะเป็นแม็กขอบ17นะครับแล้วก็ตัว Mid จะเป็นแม็ก two-tone รอยปัดหน้าเงาสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมนะครับยางปี 23 นะครับยางกูดเยียร์ปี 23 นะยางขนาด 265/60 R18 นั่นเองดอกล่องยางคุณผู้ชมเหลือหนาลึกเลยเนี่ย แล้วก็ตัวโช้คอัพนะครับช่วงล่างเดิมๆนะฮะ มุดให้ดูเลยคุณผู้ชมนะครับน็อตเนิร์ดเดิมหมดนะฮะตัวนี้กระจกเดิมแท้ ปั๊มโตโยต้ามาคุณผู้ชม สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับกระจกมองข้างเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้เป็นสีโครเมียมมือเปิดโครเมียมนะฮะสีเสมอกันทั้งคันบันไดเหยียบขึ้นได้ดำด้านคุณผู้ชมนะครับตัวรถต้องบอกได้เลยว่าสวยมากนะฮะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างรายละเอียดละกันนะครับซอกน็อตเสา A นะคุณผู้ชมนี่ ไม่มีถอดไม่มีขันนะครับผม scuff plate ตรงพื้นนะฮะปั๊มโตโยต้ามาครบแบบนี้เลยนะครับซอกน็อตเสา B ไม่ถอดไม่ขันเบอร์ 11น็อตเดิมจากทางโตโยต้าคุณผู้ชมและให้ดูนะครับหลังคาคันนี้นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ ชัดไหมนะฮะไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มเลยนะครับสันเหลี่ยมตัวหลังคายังปกติยังสวยยังงามอยู่นะครับแล้วตัวโครงสร้างของเขาสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยแบบนี้คุณผู้ชมโครงสร้างดีมากๆนะฮะใครที่สนใจอยู่ติดต่อมาได้เลยนะครับด้านในเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะเดินด้ายสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับคอนโซลใหม่หมดคุณผู้ชมนี่เกียร์ Auto นะครับสภาพสวยกริบนะฮะใครที่สนใจอยู่นะครับติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่าง 064 843 6587 หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับมีรถเก่าที่อยากจะ turn นะครับนำมาแลกรถคันใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะให้ราคาดีด้วยราคาสูงด้วยนะครับดูตัวกระเป๋าจิงโจ้นะคุณผู้ชมเบาะเป็นผ้าหมดนะครับผมตัวนี้ ที่วางแขนพักศอกมีที่วางแก้วมาให้เบาะด้านหลังปรับพับได้ 60 40 คุณผู้ชมนะครับแล้วตัวนี้นะฮะ เบาะรับรองคาร์ซีทให้ด้วยนะครับพี่ๆที่มี ลูกเล็กๆนะครับเด็กนะฮะรับรองคาร์ซีทให้แล้วนะครับตัว4ประตูนี้ก็รีโวก็นั่งสบายนะยิ่งเบาะผ้านี่นุ่มเลยคุณผู้ชมเดินทางไกลค่อนข้างดีเดี๋ยวก่อนออกก่อนส่งมอบนะครับผมจะสปาขัดสีเก็บงานให้อีกรอบหนึ่งด้วยคุณผู้ชมนี่ นะครับ สันเหลี่ยมประตูสวยงามที่วางแขนก็เป็นผ้าลำโพงติดครบนะครับผมล็อกดงล็อกเด็กมีให้ครบนะฮะด้านท้ายกระบะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะฮะ คัสซีตรงสวยแน่นอนดัมเบรกด้านหลังนะครับไฟท้ายเป็นเลข 3 Full LED Light Guiding นี่นะครับ สวยมากไฟท้ายเลข 3 นี่ใครมองก็ว้าวคุณผู้ชมนะฮะแล้วตัวกันชนนี่ยังติดเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกันชนมาด้วยบันไดสีดำด้านมือเปิดโครเมียมนะครับมีกล้องถอยมาให้สวยๆไฟสแตนเล่เดิมแท้นะครับแม็กไลเนอร์ปั๊มโตโยต้ามาคุณผู้ชมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนสันเหลี่ยมตัวแม็กไลเนอร์ใช้กันไปยาวๆนะครับรางน้ำสปอตเม็ดอาร์คด้านท้ายนะครับไม่มีห่างไม่มีห้าไม่มีรอยเชื่อมเม็ดอาร์คนะครับ นี่ คุณผู้ชมนี่ เม็ดอาร์คไม่เสียหายนะครับเนี่ยคุณผู้ชมดูได้เลยรางน้ำพวกนี้นะครับผมสปอตอาร์คชัดเจนนะครับ เดิมหมดนะคุณผู้ชม ไมล์อาจจะเยอะแต่รถโครงสร้างเดิมผมมองว่าคุ้มนะครับดีกว่าไมล์หลักหมื่นรถชนคัสซีมาโดนกอมาโดนกอไมล์โดนอะไรมานะครับอันนั้นเราไม่คุ้มกันแน่นอนคุณผู้ชมนะครับผม มี ช่างนะครับจากบริษัทกลางมาตรวจรถให้284จุดนะครับรอบคันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมไว้ใจได้เลยนะครับว่ารถของคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เดิมได้แท้แน่นอนและดูด้านล่างคุณผู้ชมท่อเดิมเพลาเดิมแหนบเดิมโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆนะครับสวยมากนะฮะสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถ กิฟเลยนะครับ สภาพสวยเงาแบบนี้ใครสนใจอยู่ติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยนะครับ นี่แผงประตูใหม่มากคุณผู้ชม นะฮะสปอตอาร์คชัดเจนนะครับ น็อตเสาเอนะฮะไม่ถอดไม่ขันนะคุณผู้ชมดูสครับเพจตรงพื้นไล่กันไปทีละจุดนะฮะเหมือนคุณผู้ชมนะครับมารับชมตัวรถเองที่บริษัททอโต้เลยนะครับผมไม่ต้องมาเองคุณผู้ชมดูคลิปนี้จบตัดสินใจจองล็อกรถไว้กับผมได้เลยนะครับถ้าไม่จองไว้เนี่ยคุณผู้ชมเซลล์มีประมาณ20กว่าท่านนะครับเขาก็มีลูกค้าของเขาแต่ละคนนะฮะถ้าเราไม่จองไว้เนี่ยนะครับสิทธิ์ในการ ดูรถคันนี้หรือว่าลองรถคันนี้อาจจะหายไปนะครับผมก็แนะนำให้จองไว้นะฮะเงินจองตรงนี้นำไปรวมกับค่าใช้จ่ายในวันออกรถได้หรือว่าจะ ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีดาวเนี่ยทางเราก็คืนให้เต็มจำนวนอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูออปชันฟังก์ชันกันบ้างกระจกนะครับเป็นแบบออโต้ฝั่งคนขับผู้ชมเป็นไฟฟ้าทั้งหมด4บานนะครับ central lock นะครับผมล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้ครบปรับพับกระจกหูช้างเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับผมตัวเบาะเนี่ยนะฮะสันเหลี่ยมตัวเบาะคมๆแบบนี้ปีกบงปีกเบาะไม่มีล้มผู้ชมไมล์190,000ก็จริงแต่รถสภาพสวยมากนะครับเนี่ย ผู้ชมดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งยังใหม่อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปด้านบนเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูคุณผู้ชมนะครับบิดกุญแจนะครับรอประมาณ 2-3 วินะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลย ชึ่งเดียวติดเลยคุณผู้ชมนะครับคันนี้พวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังนะครับผมมาแบบ แอร์แบ็กใต้พวงมาลัยมีให้นะครับผมตัวนี้หน้าจอสีตรงกลางเป็น TFT เลขไมล์ 194,838 กิโลนะครับผมก็ รีโวขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับผมแจ้งเตือนอะไรต่างๆก็จะมีไว้ให้ไม่มีโค้ดไฟฐานะผิดปกติขึ้นเตือนคุณผู้ชมนะครับ ไมค์ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าปัดของ Revo นะครับของ Rocco นะฮะเขาก็จะเอามายัดไว้ตั้งแต่ตัวปี 20 นะก็จะเป็นหน้าปัดแบบนี้แล้วเรืองแสงคุณผู้ชมและตัว Mid นะครับได้หน้าจอ touch screen เรียบร้อยเชื่อมต่อบลูทูธได้ AM FM นะครับผมนี่ได้ครบเลยคุณผู้ชม USB นะฮะกล้องถอยก็มีให้นะครับอันนี้คือกล้องถอยเดิมจากโรงงานคุณผู้ชมชัดมาก นะครับเมนูภาษาไทยคุณผู้ชมเส้นบอกระยะชัดเจนนะครับมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนอีกต่างหาก นะฮะโอ้โหคุ้มแน่นอนและตัวนี้นะครับผมแอร์เป็นระบบ manual นะครับ มีการลื่นการถลายมาให้นะคุณผู้ชมสำหรับตัว Mid นะถ้าเป็นตัว Entry จะไม่มีนะครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะเวลา ล้อล็อกถนนเปียกล้อหมุนฟรีนะครับผมตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยถ้าเราเปิดไว้เนี่ยนะคุณผู้ชม นะครับมันช่วยได้เยอะนะ ระบบนี้นะครับ USB Outlet Charge นะครับ 2.2 ช่อง นะนี่มีให้นะครับ ตัวคอนโซลตรงกลางนะครับผมก็จะเป็น สีดำนะครับ อ่ะมาดูกันสีดำที่วางแก้วมีให้ครบหัวเกียร์หุ้มหนังมาสวยๆ Eco Mode Power Mode ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนคุณผู้ชมรถมันต้องมีอยู่แล้วนะครับถ้าเป็น Revo นี่ปุ่มอันตรายเลย Power Mode นะฮะแรง torque กระจุยกระจายเลยคุณผู้ชมนะครับเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับผม6จังหวะนะแล้วก็ตัวนี้เบรกมือเป็นแบบ manual นะฮะถุงเกียร์หุ้มหนังมา หุมเบรกมือหุ้มหนังมาสวยๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่วางแขนพักศอกจะเป็นผ้าด้านในก็เป็นเก๊เก็บของคุณผู้ชมนะครับไฟบอกฐานะแอร์แบ็กติดครบนะฮะแล้วด้านในก็จะเป็นช่องแอร์เย็นๆกล่อง cool box เก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งคุณผู้ชมนะครับเอกสารคู่มือเล่มไม่ชำรุดสูญหายกุญแจสำรองมีไปให้นะครับ book service ดูได้เลยเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบได้เลยคุณผู้ชมคันนี้รถหน่วยงานเช็คเข้าศูนย์ตลอดผมเน้นย้ำเลยนะครับไม่เคยขาดการเข้าศูนย์เลยประวัติศูนย์เดี๋ยวผมเช็คให้ดูด้วยนะครับใครสนใจนะฮะติดต่อหาผม 064-843-6587 คุณผู้ชมออปชั่นฟังก์ชันที่มีก็ถือว่าครบแล้วนะครับสำหรับรถกระบะที่จำเป็นจะต้องมีนะครับ ก็ เกียร์ต่ำเกียร์ S นะครับมีให้ใช้นะเวลาขึ้นลงทางลาดชันนะครับอัตราการเร่งของ Revo เนี่ยดีอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับ 2.4 กำลังเหลือๆนะ150 แรงม้านะครับแล้วประหยัดน้ำมันด้วยประมาณ10 16-17 โลลิตรได้นะครับผมเคย เพื่อนผมนะเคยใช้นะ Revo ตัวนี้นะ 16-17 โลลิตรนะเดินทางต่างจังหวัดไกลๆนะ ได้อยู่คุณผู้ชมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้ เครื่องเดิมนะครับ ฝาเครื่องไม่เคยถูกถอดถูกแกะมาเลยคุณผู้ชมใหม่มากคอทงคอท่อท่อแคทยังอยู่ครบนะครับของเหลวเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้นะฮะน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนให้น้ำมัน กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับผมน้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันอะไรต่างๆถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ตัวนี้กระปุกเบรก ABS ใช้งานได้ปกติคุณผู้ชมนะครับผมคอกอากาศถอดมาเป่าให้กรองแอร์ถอดมาเป่าถอดมาล้างให้นะครับถ้ามันเสื่อมสภาพก็เปลี่ยนให้เลยนะฮะโครงสร้างสวยๆแบบนี้น็อตเนิร์ดไม่มีขยับคุณผู้ชมคานหน้าคานหม้อน้ำพัดลมทำงานปกตินะฮะสายพงสายพานสวยมากนะครับคันนี้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองจริงๆนะฮะใครที่ชอบสีขาวนะครับผมต้องคันนี้เลยนี่นะฮะแผ่นเพจเลเบลเดิมๆสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ โครงสร้างสวยน็อตดีไม่มีขยับคุณผู้ชมแล้วห้องเครื่องเดินนิ่งๆฝากระโปรงไม่ถอดไม่แกะคุณผู้ชมเนี่ยสีเสมอกันทั้งคันเลยนะครับ บางคันนะไม่หลักหมื่นนะฝาแกะฝาถอดมาสีไม่เหมือนกันแล้วนะครับแผ่นกันความร้อนสวยๆยางรองสปอร์ตเม็ดอาร์ตสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังพวกนี้อยู่ครบนะครับ นี่ สภาพสวยปั๊มโตโยต้ามานะฮะ ใครสนใจนะครับกับเจ้า Toyota Revo 2.4 ตัวมิดรุ่นนี้ติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาลอง test drive ทดลองขับนะครับผมเบอร์นี้สามารถติดต่อได้นะฮะมีหลายรุ่นหลายคันเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นปี 22 ตรงนู้นปี 20 ตรงนี้ปี 19 ตัวเตี้ยมีหมดเลยนะครับใครชอบใครสนใจโทรมาติดต่อสอบถามผมได้เลยเซลล์หนวดทอโต้นะครับเบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์ได้คุณผู้ชมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ